ญาตนะครับคือช่วงเช้านี้ จะเป็นพิธีถวายโต๊ะหมู่บูชา และก็ตู้พระไตรปิฎก พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระมงคลสุริยาก็ขอเรียนเชิญนะครับ อนุญาตให้เจ้าภาพได้มานั่งที่โต๊ะด้านหน้าครับ ช่วงแรกนะครับเรียนเชิญคุณกัลยา จิรประยุทธ์เลิศเชิญครับพี่กัลยา คุณ กัลยาครับเชิญครับเชิญครับมานั่งที่ครับ แล้วเดี๋ยวพอพระพิธีสงฆ์ช่วงนั้นก็กลับมานั่งที่เดิมตรงนี้เราจะไม่รอพระผู้ใหญ่ตอนนี้เป็นพิธีมอบ ถวายครับผม
เก็บไปก่อนเก็บไปข้างหลังก่อนไปตรงนู้นเลยครับ
พี่กัลยา คุณกัลยาคุณสุวรรณีคุณนวิสาคุณพิพัฒนาคุณมาริสาคุณสมัยคุณมายัน ได้ เฉพาะช่วงที่ถวายที่กัลยาง่ายเลยครับลุกง่าย อันนั้นรถของ ที่ง่าย ได้ออกง่าย เวลาลุกมาได้ลุกง่ายพี่
ครับผม สวัสดีครับ
กัลยา
เชิญมานั่งตรงนี้ก็ได้ครับ จะได้เก้าอี้เต็มๆครับผม
เชิญ คุณสุวรรณี
เชิญนั่งนี่เลยจะได้เต็มครับผมครับพี่ครับผม
คุณพิพัฒนาคุณมาริสา
เชิญครับ
คุณสมัย
เชิญนี่เลยฮะ
อยู่ไหนคุณสมัย
ด้านหลังก็ได้ครับ
ตรงนี้อนุญาตเฉพาะช่วงพิธีถวายตู้พระไตรปิฎกและหนังสือนะครับที่โต๊ะหมู่พอเสร็จแล้วก็เรียนที่เดิม นะครับท่านอนุญาตให้เจ้าภาพมาอยู่ใกล้ๆที่หมายเชิญ
ดีครับผมเชิญตรงนี้
ถวายตรงเช้าในระยะดีใจ
ไม่ได้เป็นไร ครับผม ไม่ให้เต็ม
เอาอย่างนี้เลยที่ไหน
เชิญด้านหลังเชิญตรงนี้เลย
คือเด็กที่นั่งอยู่เดี๋ยวคุณให้เจ้าภาพเลยคุณพวกคุณเป็นตัวแทนแล้วก็ จะได้ลุกนั่งเวลาจะถวาย โต๊ะหมู่บูชาถวายพระไตรปิฎก อีกท่านหนึ่ง
เทียนชุดนี้จุดได้แต่ต้อง
จุดได้ครับเตรียมไว้แล้วครับเตรียม
ถูกไม่ได้
ครับ ครับ
คุณสมหมายเกียรติรัตน์ ขณะนี้ก็ได้เวลา สมควรแล้วนะครับที่จะประกอบพิธี ถวายโต๊ะหมู่บูชา และ
ครับเปิดแล้วครับ
พระไตรปิฎก
ครับ
ของพระเดชพระคุณฤาษีมงคลกิติยา และคณะสงฆ์วัดภคินีนาถ ซึ่งมีคณะเจ้าภาพที่สำคัญ อยู่หลายท่านนะครับรวมทั้งอาจารย์เอกธรรมดาวัดภคินีนาถได้มีจิตกุศลศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะคุณกัลยาณมิตรเตอร์และถวายโต๊ะหมู่บูชาคุณสุวรรณีกัลยะ วรกรที่ถวายพระไตรปิฎกพร้อมกับคุณวริษาธัญวรการคุณพินิสาคุณทิตานนท์ คุณวริษานาคสุวรรณคุณสมหมายบรรทาย คุณแย้มศรีพิชัยและอุบาสกกา ก็ขอเรียนเชิญคุณกัลยานะครับได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาที่หน้าโต๊ะหมู่บูชาครับเรียนเชิญครับ ข้างบนยังมีที่ว่างนะครับถ้าอุบาสกอุบาสิกาท่านใดจะเข้ามาร่วมพิธีบนพระอุโบสถก็เรียนเชิญนะครับ ขณะนี้คุณกัลยาจินพุทธิเลิศนะครับ ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ
จะถวาย
เชิญขึ้นนั่ง
เดี๋ยว
ที่นั่งที่เดิมก่อนนะครับ
ถวายตอนไหนเดี๋ยวถวายแล้วจะบอกใช่ไหม
ที่กัลยา ครับเชิญนั่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาเชิญ เป็นเรียนนะครับก่อนที่จะทำกิจกรรมที่เป็นมงคลก็ให้เตรียมบริสุทธิ์ด้วยศีลก่อนก็เชิญขอเชิญทุกท่านนะครับ ตั้งใจจะทำบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็สมาทานศีลห้า